สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ทำไมวันนี้แต่งหน้าข้างเดียว พอดีเวลามีน้อยเราก็แต่งให้ดูไปข้างหนึ่งก่อน เป็น guideline <laughs> อีกข้างหนึ่งก็จะมาแต่งให้ดูว่าเราทำยังไง วันนี้สโมกกี้สีน้ำตาลนะคะ ใส่เสื้อสีน้ำตาลก็เลยเอาสโมกกี้สีน้ำตาล มาเริ่มกันเลย เวลามันเดินตลอด อ่ะ เราก็จะปัดคิ้ว ปัดคิ้วให้ได้รูปก่อน แล้วเราก็ลง eyebrow eyebrow ตัวนี้ก็กันน้ำนะ ลงไปเลย ลงจากหางก่อนค่ะ เลยลงมานิดนึง แล้วก็ลงหัว ลูบลงมา จะได้ดั้งโด่งๆ เสร็จแล้วเราก็ ปัด ปัดให้มันได้รูป แล้วก็ลง อายเขาเรียกอะไรอะ อายบาวอะที่ซื้อมาจากฮ่องกงอะ ตัวนี้ คิ้วจะได้ อยู่ทั้งวัน เหงื่อออก คิ้วก็ยังได้รูป จัดทรงค่ะ จัดระเบียบให้มันเป็นทรง โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ลง primer primer อ่า เราใช้ของ number seven primer อยู่นี่ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็แตะ แตะให้ทั่วเปลือกตานะคะ รอให้มันแห้งก่อน พอแห้งแล้วเราก็ใช้ อายแชโดว์ลงเลย วันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้ Chanel เหลืออยู่หลุมเดียว ใช้ดีมาก สีสวย สีติดทนนาน ลงให้ทั่วเปลือกตาค่ะ เกลี่ยง่ายใช้ง่ายด้วย ว่าจะเดินไปไปดูที่เคาน์เตอร์อยู่ว่า เขาเขามีขายแบบเป็นหลุมไหมจะได้ซื้อซื้อทีละอันมาติด เดี๋ยวจะเดินวันวันไหนว่างๆจะเดินไปดู ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ใครรู้ว่าบอกเราด้วยนะ ว่าเขามีหรือเปล่า ลงมาข้างล่างด้วย บอกทาง เฟซบุ๊ก อะค่ะ พจนี คนชื่อพจนีในประเทศไทยมีไม่กี่คนหรอก เข้ามาบอกเราได้ที่ Facebook ต่อไปก็จะลงอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำตาลแต่ว่ามีประกาย shimmer เยอะหน่อย วันนี้เราจัดเต็มเพราะเราอาจจะได้ออกไปข้างนอกคิดว่านะ เอาลงมาข้างล่างด้วย อีกนิดนึง เออเกี่ยเบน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 ให้ถึงกลางตาเลย อืม ทีนี้เราก็ใช้พู่กันอัน อันใหม่ แตะไฮไลท์สีสีสีอ่อนๆนะคะ ทำตรงนี้ อืม เบน ให้มันฟุ้งๆ ทีนี้เราก็ใช้สีอ่อนตัวเดิมนี่แหละลงที่หัวตา ลงหัวตามันจะได้ดูสว่างขึ้น อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ดัดขนตา ตัวนี้เสร็จแล้วไปก่อนดัดขนตาให้งอน ดัดให้มันงอนขึ้นแล้วก็ปัดปัดสักนิดนึงไม่ต้องปัดเยอะเพราะเราจะ ใช้ขนตาปลอมอยู่แล้ว อืมดูขนตาหนาขึ้นนิดนึงทีนี้เราก็ ใช้อายไลเนอร์ของเมรินดาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมองผิดกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองอย่าไปซื้อตามบูธวัตสันบิ๊กซีอะไรไม่มีนะคะไม่มี ลงที่ใต้ตาก่อนมันมีขายอยู่ที่ ตามเอ่อที่เขาขายพวกเมโมรีนอะไรพวกเนี้ย ตามร้านเล็กๆอะค่ะ อ่ะหลับตา เกียร์ ใช้ดีมากเราใช้ตั้งแต่แปดโมงยันสองทุ่มก็ยังติดไม่เป็นแพนด้า ของดีก็มีนะในประเทศไทย แล้วก็นี่ แล้วก็ยกตาขึ้นทาข้างในด้วยจะได้ไม่ดูหลอก ตอนสามีอยู่อย่าทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเขาตกใจ อ่าต่อไปเราจะ ปัดมัสคาร่าไปแล้วเราก็ ติดขนตาปลอม วันนี้ใช้ของเมลินดาเหมือนกันเราซื้อสามคู่อ่ะสามคู่แค่ ร้อยเดียวสามคู่ร้อย มันมีคู่หนึ่งเก้าสิบบาทก็มีอ่ะแต่ว่าเราเรา มันจะนิ่มกว่านี้แต่วันนี้เราจะ ใช้เราชอบแบบเนี้ยเราชอบแบบหนาๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันติดง่ายกว่าแล้วแต่คนถนัดนะ เมลินดาเหมือนกัน ให้ให้ให้มันหนึบหนึบกันหนึบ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 แล้วเราก็ติดลงไป อืม ติดลงไปเลยทีนี้วิธีติดมองมองอย่างนี้ค่ะ จะได้ติดง่ายๆ ติดให้ชิด ชิดขนตาจริงของเรามากที่สุดนะคะ อืม สวยยัง มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเคย เราเคยถอดขนตาแล้วล้างวางไว้อะ จะล้างตาไง ทำความสะอาดตา ลูกเราเห็นอะ เขาตกใจ เขาบอกแม่เป็นอะไร ทำไมขนตามันหลุด ทำไมขนตาแม่หลุด เขาตกใจ เขาวิ่งไปบอกพ่อเขา แต่ทุกวันนี้เขา เขารู้แล้ว เขาไม่ตกใจแล้ว โอเค ติด ติดแล้ว เห็นไหม ดูขนตาเยอะขึ้น อืม ต่อไปเราก็จะใช้ liquid liner ของ เอ่อ Maybelline เป็น Hyper Diamond ที่เมืองไทยไม่มีขายนะ รู้สึกไม่มีนะ ถ้ามีบอกเราด้วยนะ บอกทาง Facebook อะ พจนีอะ เนี่ย ทามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นวิ้งวิ้งอะค่ะ ประกายวิ้งวิ้ง แต่อย่าให้มันเข้าตานะ ถ้าเข้าตาแล้วเดี๋ยว ถ้าเข้าตาแล้วเดี๋ยวมันแสบ เพราะเมื่อวานเราใช้แล้วแสบอะ มันก็จะเป็น liquid แบบวิ้งวิ้ง รอให้มันแห้งก่อน อย่าเพิ่งรีบไปจับนะคะ อ่ะ เห็นไหม ถ้ามันไม่แห้งมันก็ติดตรงนี้ แล้วก็เอามือลูบออก ไม่เป็นไร มีวิธีแก้ มีประกายวิ่ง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  เวลาหลับตาก็เห็นวิ่ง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 อย่างเงี้ย อืม อืม สวยแล้ว ทีนี้ปากเราคือข้างบนอะเป็น smoky smoky แบบ smoky จัดเต็มสีน้ำตาลแล้ว เราก็ เราก็จะเอาสีชมพู ปากสีชมพู เราลง lip liner ลงไปก่อนนะคะ lip liner จะได้กำหนดขอบปาก อืม อ่ะ ทาให้ทั่วเลยจะได้ติดนานทั้งวัน
และประชาชนที่มีหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าแสน บาทออกไปอีก สอง เดือนนะครับ หรือว่าจนถึง สิบห้า เมษายนนั่นเอง
lip liner นี่ไม่แพงนะ เพราะเราไปซื้อที่ร้านบูธซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อช่วงโปรโมชั่น
เจ็ดหมื่น บาทนะครับ
ใช้สีชมพู เพราะข้างบนแน่นแล้วข้างล่างก็ต้องสีชมพู
ทำให้ผู้ประกอบการเซรามิกในภาคเหนือเขาบอกตอนนี้เริ่มแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวเตรียมจะเคลื่อนไหวเพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือแล้วนะครับผู้ประกอบการเซรามิกกว่า สองร้อย แห่งที่จังหวัดลำปางจะเข้าพบสุชารัตน์
อืม
ชุนธานนท์รัฐมนตรีพลังงานเพื่อขอความช่วยเหลือทางรัฐมนตรีพลังงานก็พร้อมจะชี้แจงผู้ประกอบการโครงสร้างราคาก๊าซที่ปรับขึ้นนะครับยืนยันว่านโยบายขึ้นราคาก๊าซ
เสร็จแล้ว เห็นไหม ไม่ยาก ข้อเสียของอายไลเนอร์แบบแบบ liquid ไปอย่างเงี้ย
พลังงาน
แห้งช้า
จากต่างประเทศด้วย
แต่ก็
การช่วยเหลือที่ผ่านมาคือช่วยส่งเสริมการพลังงานก็เข้าไปสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้ประกอบการสามารถปรับเปลี่ยน
สวย สวยไหมคะ ดูขนตาเยอะขึ้น
ซึ่งก็จะช่วยลดการใช้ก๊าซแอล
อืม
พี จี ลงได้ถึง
วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย
ผู้ประกอบการ